พาไปดูเจ้า105แรงไถไร่ลุยป่า ป่าหญ้าป่ากฐินอย่างรก แต่เจ้า105แรงไม่สะทกสะท้าน สามารถลุยไปได้ทุกสถานที่ นู่นมาแล้ว สามารถไถพลิกพื้นดิน แห้งแล้งกันดาร ขนาด รถ เล็กๆไม่สามารถไถได้ แต่เจ้า105แรงไถได้สบาย โอ้ไม่ธรรมดา โอ้โห เนียนกิ๊บ แหมตรงเป๊ะ อ้าววัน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  โอ้ แรงจริงๆแรงจริงๆสุดยอดเลยอ่ะแม่ไม่ธรรมดาเรา โอ้ แม่ แม่ วาบก็ให้ โอ้ขนาดนี้เห็นไหมหญ้ารกๆเนี่ย ลากกระจุยกระจายไปเลย โหลึกหรือไม่ลึกพี่น้อง โอ้ยความลึกลงไปเกือบเมตร ดูความลึกเนี่ยลงไปเนี่ย ลึกมหาศาล <laughs> โอ้โหลึกมากเลย ออด